สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสวัสดีทุกคนเด้อตอนนี้เราก็อยู่อุบลเนาะทุกคนเมื่อนี้จะพาทุกคนมาเลาะตลาดกลางคืน อยู่ไทย คืออยู่ลาวตลาดกลางคืนอยู่แคมป์ของนะก็ยบแล้วเนาะ สาเหตุที่ยบก็คือมันบ่มีคนไปเนื่องจากว่าอาหารบ่หลากหลายคืออยู่ไทยสังเกตเบิ่ง แต่ละห้างนี่ก็ขายจะบ่คือกันเลย ของกินโคตรหลากหลาย แต่ว่าอยู่ลาวนะของกินมันมันซ้ำกันโพดมันก็เลยแบบ ของกินมันซ้ำกันโพดมันก็เลยแบบมันบ่มีคนไปมันก็หยบแต่บัดนี้มาเบะมา
เปิดเพลงไหนมันไหน
ได้อยู่เพลงเขาลิ้นสด จักอันอยู่ไสแหละทุกคนเบิ่งเตอาหารแต่ละอย่าง ลูกศอกลูกซีน
เต้าก่อนเต้าละมา
เบะ เบิ่งเตอาหารมีปิ้งยัดไข่ย่างโอ้หลายอย่างหลายแนวปิ้งลูกชิ้น ได้หยังตาเจ้า
เหลืออยู่แค่
เงินเหรียญข่อยบ่แค่หลายหยังตา เอาบ่เอาแม่ไปซะล่ะ ไปปะ แม่ไปซะล่ะ บ่บางทีอาหารของกิน อาหารแบบโคตรหลากหลายอย่างหลากหลายแนวมันเฮ็ดให้คนอยากมาตลอด แต่ว่าอยู่ลาวนี่ ตำส้มลูกชิ้นตำส้มลูกชิ้นมีซ้ำกันหลายโพดมันก็เลยแบบ แม่จะได้ละ แม่เด้ แม่ย่างไปข้างนั่นบ่
บามีปาริโอปาริโอ
ปะ
ปาริโอ
มาถามแม่อยู่นี่ก็ได้ โอ้เบิ่งอยู่
ไหนคะเงินเหรียญเนี่ย
คนหลายขนาดมีกี่บาทครับเออเอาเงินเหรียญให้ตา
พอพี่เริ่มอยากนั่งแล้ว
เด้นั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้นี่ตังไผวะ
อยากนั่งแล้วเอาได้อยากเล่นโอ
เออจะหน่อย
เริ่มอยากนั่งเล่น โอ้ my god
เป็นร้อยบาทไปได้นี่
อืมนี่ดิเรื่องเรือตัวนี้นะ
ยังอยู่ เอาไปซื้อของกินเด้อ
เสียเอา
ยังอยู่ตา
จะเอาบุรุษจะไหนเอาจะได้
เอาแม่ไปใส่
โมโห หาแล้วละ Thank you คุณจี
แม่ไปใส่หมอเบะนี่เมื่อยหมอเบะนี่ อ๋ออาหารมันจะเป็นโซนนะทุกคนเนาะโซนเสื้อผ้าอันนี้ก็โซนหมากไม้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโซนของกินเหมือนกัน นี่แหละ
เอาไม่ไปใช้โทรหาแล้ว
มันขึ้นกับการอ่าบริหารเนาะเฮาสิเฮ็ดร้านอิหยังคือกันคันบริหารบ่ดีก็มีแต่เจ๊ง คืออยู่แคมป์ของปากเซน่ะก็อันนั้นอยู่อะโหล ฮัลโหล บ่มีนะ อ้าวเจ้าอยู่ไสเจ้าซื้อหยัง อ้าวคือบ่มาซะ ปะ ปะตากลับไปคืน เพิ่นยังซื้อหมึกดองเนาะว่าช่วยกรอกอีสาน คนนี่หลายขนาดเลยทุกคน คนเยอะแยะมากเลยไปไปนำมาเด้อสาม สามลูก นำมานำมานำมา นำมา โอ้เบรกกันไม่อย่างเนาะตลาดเนาะ ใช่ไหมใช่
บัว
เราซื้ออะไรใช่สิ เด็ โอ้เพิ่นมาซื้อยำหอย ขาดไปแล้วเนาะหอย
มา
ข้าวปิ้งตับใช่ปะไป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 ทุกคนไป
เป็นคนไหนได้
โอ้ย เมื่อยย่าง ก็อยากล้อกับหมู่เนาะ ตอนนี้ก็ได้อาหารหลากหลายแนวนะทุกคนเนาะ คืออยู่ลาวนี่ ตลาดแบบนี้เขาหยบเลยเขาปิดแหละอยู่ปากเซเปิดมาฮอดปี
อ๋อแต่ว่า อ๋อหม้องหม้องคือ หม้องเอ้หม้องกับจี้ไปขายตุ้งเต้นนั่น
บ่
ปิดแล้ว
โอ้บอลน่ะแห้งปิดก่อนหมู่เลยเออห้านใดก็ปิด
เจ๊ง
บอลคำชีไปขายกุ้งเต้นน่ะก็ปิดเจ๊งแหละ เนื่องจากว่า เดี๋ยวเปิดเปิดมาอยู่แคมป์ของนี่ก็ปิดอีกแหละ เพราะว่าคนมันบ่ไปอาหารมันขายซ้ำๆกันโพด
ขายบ่ได้
มันจะเป็นแบบ
แม่ค้าเจ๊ง
ขายคือกันนะสมมุติห้านนี่ก็ส้มตำห้านนี่ก็ส้มตำทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นเบิดน่ะมีแต่ส้มตำกับทอดลูกชิ้น ติ่มซำ
ขายบ่ได้
คนก็บ่ไปมันบ่คืออ่าบ่แม่นว่าตั้งย่องเนี่ยทุกคนเห็นบ่ คืออยู่นี่มันหลากหลายเบิ่งติถ้าไม่สิซื้อเลยโซนน้ำก็มีแต่โซนน้ำ
อันนี้ก็หลายโพดไม่สิซื้อหยัง
ไป โซนน้ำโซนน้ำก็เต็มโซนอาหารก็เต็มแต่อาหาร มันก็เลยแบบ คนมาหลายอันนี้ขนาดเป็นวันจันทร์วันอังคารเด้อนี่ทุกคนถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คนนี่แฮ่งหลายกว่าเก่า เบิ่งติ คักขนาดนั้นนี่ ปิ้งซีนนี่ก็บาร์บีคิว ได้จะได้น้ำกินหรือว่าได้ อันนี้พาทุกคนมาย่างเลาะเนาะทุกคนเพราะว่าเขามากินข้าวอยู่นี่ ได้กินบ่ไหมแมงอันนี้ได้ ตักได้กินบ่
คะอะไรคะ ยี่สิบสามตักห้าสิบเลยนะคะ
ฮะ เจ้ากูรู้ว่าเจ้ามากกินอยู่ เอาเงินกูปลาไปใส่ปะ
มันทอดมาลงไปใส่
ตัวไหนบ้าง รวมได้ทุกอย่างนะคะ
เอาอันนี้ครับ
ได้ค่ะเท่าไหร่จ๊ะ
มันขายจะได้ครับ
จะเป็นตักละยี่สิบสามตักห้าสิบ
เอาอันนี้รวมครับ อะไรมันกับอันนี้
ตังทอนค่ะ
ตายังด่ะ มันด่ะ
ยังวันสดิ้ง สู้ยังวันเหรอ
สดิ้งจ้ะอันนี้จะเป็นจิ้งหรีดเอาด้วยไหมคะ
ไม่ครับ
บ้านมือเนี่ยเพื่อนบ่
ทอนให้เลยนะคะ
แบบนี้ไม่กิน
ไอ้ มันไหนแบกคือบ่ครับ
มันครับ
ติดตามตัวงานอยู่
เออขอบคุณมากครับ ได้ลองกินบ้างครับ กินมันละ
แซ่บบ่ล่ะ
ได้แมงไหม้ไปกินเนาะทุกคน มันพุ่นกับบุคอยขายนะอันเคยไปย่างบนตลาดอยู่แล้ว
เคยไปเคย
ฮะ
เคยไปแต่หม้อง
บอยคำซีครับบอก
คำซีเออ
ตะกี้กูก็ไปเปิดห้านอยู่นั่นแหละก็เจ๊งคือกันยกคือกัน มันอาหารบ่หลากหลายนะอยู่ มันจะเป็นแบบ มันซ้ำกันโพด ถึงกับคนบริหารคันสมมุติว่าข่อยเป็นเจ้าของตลาดนี่เนาะข่อยสิแบบคัดเอา อืมสมมุติเจ้าสิขายหยังถามก่อนเออเจ้าสิขายหยังอ่าข่อยสิขายลูกชิ้นโอเคห้านอื่นเขามาสิขายลูกชิ้นบ่ให้ขายเจ้าสิขายหยังส้มตำห้านอื่นเขามาสิขายส้มตำบ่ให้ขายคันเฮ็ดแบบนี้นี่มันสิมีของกินหลากหลายแล้วคนก็สิมาหลายเห็นบ่แบบไทย ห้านส่วนหลายก็มีอยู่ซ้ำกันแต่ก็บ่ซ้ำกันหลายนะทุกคนอาหารหลากหลายอย่างหลายแนว แต่เขาก็แบ่งเป็นโซนเป็นโซนไป อ๋อถูกใจนิต้าเนาะ
เบิดแล้วสิไปซื้อใหม่มาซั่น
อิหยังอะ
เอาพอดีเลยนี่
บ่
ใส่ตำบักหุ่งเลยนี่ ได้บ่
โอ้ถามตำบักหุ่งบ่
โอ้ เอาไว้จะหน่อยพาป้าไปซื้อใหม่ไปเบรก ก็มีตำบักหุ่งเนาะแล้วก็มี
เอานี่ใส่ครับเอามาใส่ขยะนี่
ต้าเพราะหัวจะมักกิน
แกะหน่อยอันแกะช่วยหน่อย
เอาเอานี่ใส่
ต้า
ใส่นี่ใส่นี่
ขยะบ่
ปิ้ง
เราไม่ใช้แล้ว
ขาไก่
เราจะเอาทิ้งแล้ว
อันนี้เด้คือกันบ่
แล้วแต่
ของมักคิต้าเนาะปิ้งขาไก่แล้วก็มี
โอ้ my god
อันนี้เก็บชิมเล่นมั้
ข้าวเหนียวซื้อข้าวเหนียวไปฝากกินเบะนะ เอาเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะทุกคนเนาะมาไทยแต่เถื่อมาหล่อตลาดกลางคืนเนี่ยโอ้ม่วนขนาดของกินมันหลากหลายอย่างหลายแนว
แม่ฝากไว้
โอ้ได้แต่ยังกินมั้งสิแกให้
ใส่ถุงแบบนี้นะ
เออใส่
จะได้ยัง
ใส่ถุงแบบนี้มันจัง
เออได้ละ
นี่ยังเลยเนี่ยแกะอยู่บ่
ปลาหลายขนาด
โอ้หอย
อืม
ที่เจ้าโดนก็นางใส่ ได้
แซ่บ
ค่ะแกะเลย
อีหยังวะนี่ ซื้อไปเบรกได้
ได้
เสือกซ้ำเข้ามา
เอาไปใส่ตำบักหุ่งพอดีเนาะ
เอาต่อไปนี่ก่อนเดี๋ยวจะหน่อยไปซื้อไหม
โสด เขาเส้นนี้นะ
แซ่บบ่ละ แต่กลับไปเดี๋ยวบัดเมื่อเขาไปแวะซื้อใหม่กันเขาบ่ปิด
ถือใจเนาะ นี่ตาเนาะถือใจคักเนาะ
นี่ตาหอยเจ้ามีหอยอีก มีหลายอย่างขนาดของกินหลายทุกคนราคาก็บ่แพงเลย มีแต่แนวสี่ห้าสิบบาท
โอ้ยเนาะเอียงนี่
เบิ่งตา
Thank you ค่ะโอ้โอ้โทษโทษโทษ มาค่ะ thank thank you ค่ะ
กินกับเจียวก็ได้
เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนทุก
กินไหมคะ
เด้มีข้าวอยู่
คนมาก่อน ได้แหละให้บอกอันกินก่อน
อิหยังล่ะ
บ่อันข้าวเหนียว
กินข้าวบัดนี้ทุกคนกินข้าวก่อนเด้อ
รู้สึกกิน